วินัยชนะความเก่ง คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมคะ โคตรเก่งแต่ไปไม่สุด เขาพูดดีทำดี เริ่มต้นดี แต่พอเวลาผ่านไปกลับหายเข้ากลีบเมฆทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังค่ะ แล้วอีกประเภทล่ะ อาจไม่ได้เก่งที่สุดแต่ไปสุดได้ เขาไม่ได้มีพรสวรรค์มากมาย ไม่ได้พูดหวือหวา แต่ลงมือทำทุกวัน ขยัน มุ่งมั่น และมีวินัย สุดท้ายเขากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ความต่างของสองคนนี้คืออะไร วินัยนั่นแหละที่เปลี่ยนเกม คนมีวินัยชนะเสมอ ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่แค่เรื่องของความเก่ง แต่มันคือความสม่ำเสมอค่ะ ใครทำทุกวันคนนั้นชนะ คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ ไม่ใช่แค่คนที่พูดเก่งหรือขายเก่ง แต่คือคนที่มีวินัยทำในสิ่งที่ควรทำแม้ในวันที่ขี้เกียจ แม้ในวันที่เหนื่อย แม้ในวันที่ไม่อยากลุกจากเตียง คุณอาจไม่ได้ปิดยอดเป็นแสนในวันแรก คุณอาจไม่ได้มีทีมใหญ่ในเดือนแรก แต่ถ้าคุณทำทุกวันสะสมความสำเร็จทีละนิด มันจะเติบโตขึ้นจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เก่งแต่ไร้วินัยเท่ากับล้มเหลวเร็ว ลองคิดดูนะคะ คนที่พูดดีมีไฟแต่ขาดวินัยสุดท้ายก็กลายเป็นแค่คนที่เคยเก่ง เพราะเขาทำแค่ตอนที่รู้สึกดี แต่พอเจออุปสรรค พอเจอคำปฏิเสธ พอไม่เห็นผลเร็ว เขาหยุดและจบเกมตัวเองลงตรงนั้นเลยค่ะ แต่คนที่มีวินัยเขาไม่ถอย เขาทำต่อ แม้จะไม่ได้ผลลัพธ์ทันที เพราะเขารู้ว่าทุกวันคือการสะสม วันนี้ไม่สำเร็จ พรุ่งนี้อาจจะสำเร็จ พรุ่งนี้ยังไม่สำเร็จ เดือนหน้าอาจจะสำเร็จ ตราบใดที่ยังเดินไปข้างหน้า โอกาสชนะจะมีเสมอ สร้างวินัยค่ะ แล้วความสำเร็จจะตามมา ถ้าคุณปรารถนาประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย ให้เริ่มจากการสร้างวินัยในตัวเองก่อน วินัยในการติดต่อคน คือวันนี้คุณคุยกับลูกค้าหรือยัง วินัยในการเรียนรู้ คุณพัฒนาตัวเองทุกวันหรือเปล่า วินัยในการดูแลทีม คุณช่วยให้ทีมเติบโตหรือยังวินัยในการไม่ยอมแพ้ วันนี้เหนื่อยได้ แต่พรุ่งนี้ต้องลุกขึ้นใหม่ ใครจะสำเร็จ คนเก่งที่ขาดวินัยเท่ากับตายกลางทาง คนที่มีวินัยแม้ไม่เก่ง เท่ากับถึงเส้นชัยแน่นอน อย่าถามว่าวันนี้สำเร็จหรือยัง ให้ถามว่าวันนี้ฉันได้ทำในสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จแล้วหรือยัง เพราะธุรกิจเครือข่ายไม่ต้องเก่งตั้งแต่แรก แต่ต้องมีวินัยตั้งแต่วันแรก แล้ววันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ชนะและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
คนนั้นให้ทุกคนได้ชื่นชม จะทำตามฝัน ที่ฉันได้วาดเอาไว้ จะมีสักวันที่ฉันจะทำให้ได้